สวัสดีครับผมเอ Black Magic Thailand
ท่านผู้ชมครับ ที่เขมรนะครับวันนี้เราที่ไหน โอเคมาที่ปอยเปต ครับสวัสดีครับ ลุยที่ไหนเหมือนกันนะฮะที่ Black Magic Thailand ก็อยากจะให้ท่าน ที่ประเทศกัมพูชา ที่เรา ว่า ที่ประเทศกัมพูชา เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ เยอะเช่นกันนะครับ ถ้าไม่เชื่อเรื่องนี้ผมก็ไม่เชื่อนะฮะ ที่ประเทศกัมพูชา ที่ อาจารย์ที่ที่แข็งแรงที่ ที่บ้านอาจารย์นะครับ เจริญเจริญครับครับผม เอาแค่นี้ก่อนนะฮะ
ไทยแลนด์ตอนนี้เราได้มาหาอาจารย์ผู้หญิงนะครับ เป็นมนต์ดำเลยดูดวงดูอะไรกัน เดี๋ยวเรากันมากันนะฮะ ตาม A Black Magic Thailand มาครับ ตอนนี้เรามีความยินดีมากเลยฮะ อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับวันนี้อากาศร้อนมากนะฮะ มา จากกรุงเทพนะครับ ผมมาอยู่สองสามวันละนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บ้านอาจารย์เลยนะครับ มีคนเข้ามากันเยอะแยะมากมายหลายตาที่ประเทศกัมพูชานะฮะ อันนี้คือศาลของอาจารย์นะครับ อันนี้เราจะเข้าไปนะครับ ซกสบาย เนี่ยโอ้โหมีคนเข้ามาหากันเยอะแยะเลยนะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์กันทำเสน่ห์ทำอะไรกัน อืม นะฮะที่ที่ท่านเห็นนะฮะอาจารย์จะอยู่ที่ตรงนี้เลย นะฮะก็มีคนเข้ามาดูดวงมาอะไรกันเยอะแยะแล้วอาจารย์ก็ทำของด้วยนะฮะท่านผู้ชม A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะอาจารย์ ชื่ออาจารย์อะไรชโมเอะ ครูอะไร ครูชื่อครูอะไร เดี๋ยวตอนนี้เรามาหาอาจารย์ ซกสบาย คุณรถนะโอเค ฮะ รถรถโอเคคุณรถเรามีความยินดีมากเลยนะฮะที่ได้มาหาอาจารย์วันนี้ดูดวงใช่ไหมอาจารย์เก่งมากเลยละออ อืมตอนนี้มาหาครูรถก็มีคนมารอกันนะฮะมีคนมารอกันมากมายที่ประเทศกัมพูชา นะยมไทย นะฮะยมโจเจ็ตอาถรรพ์นะ นะ อาจารย์ก็ดูดวงนะครับจะเป็นดูไพ่อยู่ นะครับอาจารย์รถนะครูรถก็ มีทำเสน่ห์ด้วยอะไรด้วยนะฮะก็มีคนเข้ามาดูกันเต็มเลยนะฮะท่านผู้ชม นะฮะอันนี้เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเป็นศาสตร์ของความเชื่อของทางกัมพูชาหรือประเทศเขมรนะฮะมีความเชื่ออย่างหนึ่งเรื่อง เอ่อสิ่งที่มองไม่เห็นคือไสยศาสตร์นะฮะเป็นความเชื่อของที่นี่เลยมีมาดั้งเดิมนะฮะเขมรก็จะเก่งมากเลยด้านไสยศาสตร์มนต์ดำ นะฮะ นี่นะฮะให้ท่านผู้ชมดูดูดวง มีคนเขมรก็มาดูดวงกัน นะฮะผมถ่ายแบบเซลฟี่เลยนะฮะ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะหาคุณรถนะฮะ โอเคคุณรถก็มีความยินดีมากเลย นะฮะ ก็มีคนมาที่นี่เลยนะท่านผู้ชม ก็มีมาดูไพ่ป๊อกกัน น้องๆที่ผู้หญิงก็มากันนะฮะ นะฮะครูรถเลย ก็มีถวายถวายอะไรกันนะครับ มีคนมา A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะส่วนมากอาจารย์ก็จะรับเรื่องดูดวงนะครับมีดูดวงมีอะไรก็มีแก้ของทำของนะฮะของที่นี่ก็ถวายอาจารย์ก็มี เป็นอาจารย์ผู้หญิงที่เก่งมากเลยใช่ไหม ทกสบาย
สบาย
ขยมไทย ขยมโจเจ็ตอ่าอย่างเงี้ย
ចា
ครับผมขออนุญาตนะฮะ นะฮะอันนี้คือน้องที่เป็นคนเขมรมีปัญหากันก็มาที่นี่กันมาดูดวงกันนะฮะอ่านิเยไทยได้ไหมนิเยไทย อ๋อ
ជួយនិយាយថៃបានអត់
ไทยบาสไทยนิเยได้
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยอาจารย์อาจารย์เขาทำเรื่องอะไรมั่งอ่ะ นี่สัมภาษณ์น้องๆที่มารออาจารย์นะฮะ
ก็เยอะนะคะ
ไม่เนาะอาจารย์ทำอะไรมั่งอ่ะทำอะไรได้มั่ง การค้าขายไม่ดีได้ไหม
ใช่ค่ะ
จุ๊บคะเนียบายคะเนียได้ไหม
ได้ค่ะได้
ได้โอ้ทำเรื่องผัวเมียก็ได้มีปั้นหุ่นมีอะไรได้แต่อาจารย์จะเป็นอาจารย์ผู้หญิงนะฮะก็ก็มีเสน่ห์แบบเรียกลูกค้าลูกค้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้
อืม
ทำได้เยอะค่ะ
โอเคอันนี้น้องๆก็มากันน้องๆมาจากไหนกันอะมาปีนา
อ๋อ
อ๋อปอยแปดเหรออ๋อ มากันนะฮะผมก็มาสำรวจอาจารย์กัน A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะอันนี้เป็นที่นิยมใช่ป่ะเป็นที่นิยมของที่นี่ใช่ไหมโอเคอาจารย์ลวกอะอาจารย์ลวกรวยอะไรนะชื่ออาจารย์ชมะ
รอด
รถอะอาจารย์รถ
รอด
รถ
รอด รอด
รถโอเค ออกเสียงไม่โอ้โหน้องๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะสวยๆทั้งนั้นน่ารักน่ารักวันนี้ก็มารออาจารย์กันนะครับก็เดี๋ยวจะมีการดูดวงก่อนนะฮะ นี่ก็มีเปิดไพ่ป๊อกก่อนนะฮะท่านผู้ชมอาจารย์รถก็จะเก่งมากละออละออเลยครูอ่า ครับผม ยมไทยยม
ហើយចា
ยมนิเยเขมรติ๊กติ๊กอ่าติ๊กติ๊กครู
គាត់ ចា ជាក្មេងតិច ណាបងណាចាបង ចា
อ๋อโชว์เฟซไลน์บองเสริงสางโจเจ็ต
ចាបង ចាចាបងចា
อาถรรพ์ โอเคให้เพื่อนดูนะฮะ
ធម្មតា តែ ពេលឃើញរូបរាងនេះក៏គ្រូដែរនេះ
โอเค
ចាបងចា
บางกอก
ចា
ยม ยมเตี้ยเบียนบางกอก
ចាបងចា
ครับผม
ចា
อันนี้ศาสตร์ของทางเขมรอย่างหนึ่งนะฮะเป็นความเชื่อนะฮะหมอดูไพ่ปอกนะฮะก็
អើមួយ ឃើញ ចា អរគុណច្រើន
ขอบคุณครับ
ចាអរគុណច្រើន
อาจารย์ก็จะช่วยก็มีคนมาดูวันนี้นะฮะ
កូនខំ មេបា ចោលេខបនវាសនាខ្ពស់តែគេដាក់ថាមកឆាកជីវិតលក់កណ្ដួយដល់ទីបញ្ចប់ខំមេបាចោកូនចំការសួរបើសិនកូនស្រាយចេញសំណាងមួយប៉ុនសំណាងកូនមានឡានមានអ្វីគ្រប់យ៉ាងតែដល់ពេលកូនចងជាប់កូនត្រូវតែលេងថ្នាំលេងថ្នាំសុំទោសហើយយ៉ាងបាត់អស់ទេចង់សម្លាប់ខ្លួនឯងចឹងពីសារលេងថ្នាំនេះយ៉ាងបាត់បងខ្លាចតែចូលឲ្យស្គួរ
ก็ดูดวงให้ดู เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะฮะที่นี่เลย
ចូលកន្លែង ថ្នាំគឺ សប្បាយទៅបង
តែគេធ្វើបង
បងដឹងតែក៏ត្រូវតែនៅកន្លែងហ្នឹងកន្លែងមានជាតិថ្នាំមានជាតិដែលធ្វើបាបខ្លួនឯងដល់ទីបញ្ចប់
អ្នកគ្រូ ប៉ុន្តែគាត់ធ្វើបាបខ្លួនឯងហើយនៅ មាន ទៀត
យល់អូន លេខ គាត់ត្រូវ សម្លាប់ខ្លួនឯងអូន
នៅមានតទៀត
នៅមានបន្តទៀតទីបញ្ចប់ឲ្យកណ្ដួយគេចុយឲ្យសម្លាប់ខ្លួនឯងគាត់ចងមេបាយជាប់អស់ហើយហ្នឹង
ហើយ ស្រាយឲ្យគាត់ស្រាយ
កូន អូនបើសិនមិនស្រាយចេញទេមីអូនលក់កណ្ដួយមួយជីវិតហើយវានៅកន្លែងទីសប្បាយវានឹងសម្លាប់ខ្លួនវាវានឹងព្យាយាមសម្លាប់ខ្លួនវាដោយសារវាស្រឡាញ់គេហ្នឹងអារម្មណ៍ពិតប្រាកដក្នុងបេះដូងហេតុតែបងជាក្មេងៗគាត់បងជាទីស្រស់ស្អាតគាត់គឺល្អពេកតែឆាប់លើគ្រោះថ្នាក់មានតែមួយគាត់តែខ្លាំងគេដាក់ថាបេះដូងមានវិបត្តិធ្វើខ្លួនឯងលោហាអត់ទៀតខ្លួនឯងអត់បងដល់ឯងថាបើសិនគាត់ស្រស់ស្អាតចឹងហើយបើសិនខ្លួនគាត់អាចបញ្ជាហេតុការណ៍ជាប់បានជីវិតរបស់គាត់អត់ធ្វើអត់ទៀតចឹងទេតែនេះគាត់នៅកន្លែងជាតិថ្នាំសុំទោសបងមិនមែនហាមអូនលក់ថ្នាំតែអូន នៅកន្លែង សប្បាយ អាចជាកន្លែង ទេព យល់អូន កន្លែងណាកន្លែងគេ ហៅថ្នាំ
เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะฮะเพราะว่าดีอาจารย์ ติดลูกค้าที่ดูดวงนะฮะ อันนี้เป็นความเชื่อของที่นี่นะครับของทางกัมพูชาเลย นะครับ
បងត
อ๋อคุณเจริญเจริญครับท่านผู้ชมท่านไหนสนใจที่มาร่วมทริปกับเราก็ยินดีนะฮะเรานำเสนอของแท้ที่ประเทศกัมพูชานะฮะ เรื่องการทำอาถรรพ์เรื่องการ ดูดวงนะครับของเขมรนี่แน่มากเลยนะฮะและชัดเจนและตรงๆนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย
ហ៊ានតែ គាត់ដាក់ចិត្ត សម្លាញ់
นะครับอาจารย์โอเคขอบคุณเจริญเจริญครับ